สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับ วันนี้หลวงกิจ Channel นะมาถ่ายทำนะฮะศาลา ปฏิบัติธรรมนะครับของทางมูลนิธินะครับมูลนิธิบารมีสามสิบทัศนะครับ นะมูลนิธิบารมีสามสิบทัศ โยนั่นนะโยคาวจรครับ โค โค โคคาวจรนะครับท่านผู้ชมพูดผิดไปนิดนึงอันนี้ขอโทษด้วยนะครับก็ไม่ตัดคลิปแล้วล่ะเอาสดๆกันเลย นะครับความกว้างนี่สิบเจ็ดเมตรนะครับลึกถึงสิบเจ็ดเมตรนะครับซุ้มบันไดก็สองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรนะครับนะฮะก็ถือว่าใหญ่เหลือเกินทรงไทยแบบประยุกต์นะครับฝาเฟียมนะฮะสลับลูกฟักนะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนเล็กนะครับเป็นกระเบื้อง เอส ซี จี ซาช้างเกรด A ไม่พลาดแน่นอนท่านผู้ชม ซุ้มบันไดทางขึ้นนี่สองเมตรห้าสิบนะครับโอ้โหขึ้นไม่ได้รวดเดียวนะครับขึ้นทีเดียวตรงด้านหน้าเลยแต่ว่าแบ่งเป็นสองช่วงนะครับมีชานพักด้วยเจ็ดและก็ห้าขั้นบันไดมีชานพักอยู่สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบเสานี่ครับมีทั้งหมดห้าสิบหกเสานะครับมีหลายแถวเลยแถวละเจ็ดเสาครับท่านผู้ชมเสาซุ้มสองนะครับแล้วก็เสาด้านหน้าอีกสองนะครับหกสิบเสานะเหลือเสาซุ้มด้านหน้าเสาต้นเดียวอีกสองเสานะครับเป็นเสาหน้าหกนะบอกก่อนนะเสาซุ้มที่รับ หลังคาตัวซุ้มนะฮะแล้วก็เสาซุ้ม บันไดตรงกลางอีกสี่เสาความสูงก็ ไม่ต้องห่วงฮะเมตรกว่านะครับ นะเมตรประมาณเมตร ห้าสิบนะครับประมาณเมตรห้าสิบเสาซุ้มสี่เสานะฮะนี่คือเสาตัวเรือนของศาลา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะมูลนิธินะครับบารมีสามสิบทัศนะครับ โคโคคาวจรนี่ จำขึ้นชื่อแล้วท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะเห็นคลิปนี้ก็ ผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับลองมากราบไหว้พระอาจารย์นะฮะ กราบไหว้ พระพุทธรูปได้นะฮะนะแล้วก็มาเยี่ยมชมนะฮะตอนนี้กำลังพัฒนานะ กำลังพัฒนาอยู่นะครับถือว่าสวยงามอีกมูลนิธิหนึ่งครับที่กิติเคยถ่ายทำนะ ความสูงสองเมตรห้าสิบเส้นผ่าศูนย์กลางของเสาแต่ละเสานะฮะก็น่าทำไมต้องบอกเดี๋ยวเพื่อนๆมันเขาเรียกอะไรได้เห็น นะฮะได้เห็นได้รู้ว่าเออเส้นผ่าศูนย์กลางของเสาเท่าไหร่มีหน้าสิบสอง สิบห้านะครับฝาเฟียมอ่าทรงไทยแบบประยุกต์นะครับไม่ถึงกับทรงไทยแบบจ๋าเลยนะ ไม่เต็มร้อยนะไม่หมายถึงว่าทรงไทยแบบนี้ก็คือประยุกต์นะฮะ นะท่านผู้ชมพอเข้าใจนะ ก็ฝีมือทำได้นะฮะพะเยาค้าไม้ก็ก็ทำได้ทรงไทยแบบไหนก็ทำได้นอกจากบ้านนอกดาวหรือว่าทรงปัญญาทรงจั่วทรงสามมุกทรงต่างๆเขาก็ทำได้นะฮะตรงนี้ก็จะมีลิฟต์อยู่ด้วยนะครับบรรยากาศด้านหลัง นะฮะวันนี้หลวงกี Channel ชี้จะชี้เป้าซื้อบ้านไม่ได้นะชี้ ชี้เป้า สร้างกุฏิสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์นะแบบใช้ไม้ทรงไทยไม่ว่าประยุกต์หรือว่าทรงไทยแบบเต็มร้อยก็ พะเยาก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่คือบรรยากาศเนาะผมไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะฮะ หลวงกิจ Channel นะฮะเอามาฝากปกติทำคลิปอาหารนะ ทำคลิปอาหารแต่วันนี้ลองลองดูนะฮะนี่บรรยากาศห้องน้ำนะครับผมยังไม่ได้เยี่ยมชมเลยสองคลิปแล้วนะยังไม่ได้เยี่ยมชมห้องน้ำเลยกำลังปูกระเบื้องอยู่นะฮะนี่ทางทีมงานของช่างนะครับที่กำลังประกอบ ห้องน้ำนะฮะความสูงในการปูกระเบื้องก็ประมาณผมดูแล้วประมาณหนึ่งเมตร อ่าห้าสิบได้ไหมประมาณนั้นนะประมาณนั้นขาดเหลือขอโทษด้วยนะครับฝ้าเพดานตีด้วยไม้นะ อ่านี่ลองบรรยากาศ นะครับเดี๋ยวก็ทางวัดก็จะมีการปูกระเบื้องนะผู้ชมตอนนี้กำลัง ขอโทษที่ทางมูลนิธิกำลังปูกระเบื้องอยู่นะยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แต่ไม่นานแล้วล่ะนะนี่ห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็ทั้งหมดสี่ห้องนะ นะชั้นบนก็มีทั้งหมดสี่ห้องนะแต่ละคนก็ประจำแต่ละห้องนะนี่ส่วนสายไฟนะฮะมีการใส่ท่อร้อยสายด้วยนะครับนี่เพื่อความปลอดภัยนะตอนนี้ก็มีจะมีปลั๊กเนี่ย เนี่ยตรงนี้ใช้งานนะครับกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ก็ ก็ดีฮะไม่เดินสายไฟแบบว่า ให้เห็นสายไฟมีการใส่ท่อร้อยสายนี่อันนี้คือบรรยากาศนะครับส่วน รายละเอียดต่างๆก็อย่างที่กิตติบอกไปนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่จะจัดสร้างแบบนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยอยู่ข้างล่างมีทั้งหมดสามเบอร์นะเบอร์พะเยาเบอร์พี่นุ้ยแม่บ้านแล้วก็เบอร์ของลูกสาวก็น้องส้มนะครับก็สามารถใช้สามเบอร์นี้โทรสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นวัดสำนักสงฆ์มูลนิธิหรือว่าสร้างบ้านอของเพื่อนๆนะครับก็พะเยาเขาทำครอบคลุมหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะ อ่ะโอเคครับนี่คือบรรยากาศพอประมาณชั้นล่างเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมชั้นบนนะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับอ่ะอย่าลืมเพื่อนๆญาติโยมหรือว่าพุทธศรีอ่าเขาเรียกพุทธ อ่า จะเรียกไงดีอ่ะอ่ะ พระกรรมพระนี่กิติก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษแล้วกันนะบันไดความกว้างสองเมตรห้าสิบครับ ทำงานไปเลยช่าง อืมกำลังเหนื่อยเต็มที่แล้ววันนี้เสร็จไหมเนี่ย น่าจะนะฮะอาจจะไม่สมบูรณ์นะเดินเดินขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เดินได้ใช่ไหมอ้าวแล้วลงสีแห้งไวๆขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันเป็นสีย้อม
อ๋อ ลงเงาลงเงา นะครับนี่ฮะนี่คือพื้นที่ใช้สอยนะครับ ก็ เดี๋ยวลงใหม่อีกไหม
ลงอีกลงสีเงา
อ๋อเดี๋ยวลงเงาอีกครั้งนะท่านผู้ชมอันกิติก็ขึ้นได้นะครับเดี๋ยวก็ลงนะสีเงานะเดี๋ยวเจนุ้ยก็จะขึ้นด้วยนะฮะป่าเยี่ยมชมนี่คือศาลาพัฒนาจิตนะตั้งชื่ออย่างนี้นะครับจริงๆนะศูนย์ก็เรียกศาลาปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มีหลายอย่างแหละที่อยู่บนอ่าบนศาลาเนี่ยมีหลายอย่างตั้งแต่ ห้องแต่ละห้องแยกประเภทนะฮะแยกออกไปก็มีที่วางพระพุทธรูปตรงนี้พระก็จะมาปฏิบัติธรรมตรงห้องนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับฝั่งด้านซ้ายก็เป็นเรือนรับรองแล้วก็ห้องปฏิบัติธรรมนะฮะอีกห้องหนึ่งห้องเรือนรับรองห้องกุฏิอ่ะห้องนอนห้องห้องปฏิบัติรับรองของของพระนะอีกหนึ่งห้องส่วน ฝั่งด้านขวานี่ก็เป็นห้องของพระลูกวัดสองห้องแล้วก็เป็นของพระอาจารย์หนึ่งห้องนะฮะพระอาจารย์โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ อาจจะมีสิ่งของเกะกะก็คือทาง มูลนิธินะฮะก็เอามาขอเริ่มมา ตกแต่งวางตามจุดต่างๆนะครับนี่ระฆัง นะฮะตรงนู้นก็ คล้องนะฮะ ก็มาดูพื้นที่แล้วกันมาแล้วเราดูไม้ด้วยที่ทางทีมงานใช้นะครับเป็นไม้มะค่าด้วยไม้แดงด้วยไม้เต็งบางส่วนด้วยบางแผ่นด้วยแล้วก็มีไม้ประดู่ด้วยท่านผู้ชม ไม้เกรดเอทั้งนั้นเลยครับช่องทางเดินนี่ ส่วนเชื่อมซ้ายขวานี่ก็กว้างสองเมตรห้าสิบนะครับลึกไปถึงนู้นนะฮะท้ายเลยท้ายตัวห้องตัวเรือนก็สิบเจ็ดเมตรนะครับนี่ชายคาบ้านนะฮะมีเท้าคงเท้าแขนแต่บอกก่อนว่าเท้าแขนเนี่ยเราประยุกต์ไม่มีการเขาเรียกแกะสลักนะอ่าอย่าเข้าใจผิดแต่ไม่ใช่ว่าแกะสลักไม่ได้นะแกะได้นะครับก็ คุยคุยรายละเอียดถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆก็คุยรายละเอียดนอกรอบนะครับบางครั้งก็จะให้ตามที่เห็นในวิดีโอหมดก็ไม่ได้นะอยู่ที่ว่า ทางวัดหรือว่าทางสำนักสงฆ์หรือมูลนิธิต้องการด้วยนะครับนะอย่างที่ผมบอกรายละเอียดมันเยอะนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเฉพาะตัวนี้เป็นตัวเกณฑ์ตัวอย่างนะครับนี่คือห้องเข้าไปปฏิบัติธรรมห้องนี้นะถือว่าใหญ่นะ กว้างขวางนะครับพื้นที่นี่เกือบสามสิบตารางเมตรนะ แปดจุดห้า ก็คือความลึก แปดจุดห้า เมตรนะครับเมตร แปดเมตรห้าสิบนะก็กว้างสามเมตรนะครับห้องนี้นะกว้างสามเมตรก็นี่นะฮะ ก็ร่มรื่นเย็นร่มรื่นนะครับห้องนี้นะฮะมีหลุมฝ้าหลุมสามหลุมเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ระบบไฟนี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยพัดลมติดตามเสา นะฮะบรรยากาศอาจจะมืดเพราะว่ากิติไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดหน้าต่างนะนี่อย่าว่ากันเนาะโอเคนะครับหน้าต่างนี่ เราเลือกใช้ได้นะจะเอาหน้าต่างแบบบานวีโก้หน้าต่างแบบบานสไลด์คุยนอกรอบนะฮะบางอย่างนะครับเอาเป็นหน้าต่างแบบเกี่ยวอ่าได้หมดอันนี้ต้องคุยนอกรอบดูพื้นไม้ก่อนท่านผู้ชมนะใหญ่ยาวนะฮะโอ้โหพะเยานี่ไม่ต้องห่วงเลยท่านผู้ชมนี่คือห้องกุฏินะทำเป็น ศาลานะห้องนี้ก็เป็นเรือนรับรองห้องรับรองของกุฏิพระ สงฆ์อาจจะมาต่างวัดนะฮะหรือว่ามา จำพรรษาคืนหนึ่งหนึ่งคืนอันนี้ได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 ้ห้องห้องรับรองนะห้องนี้นะฮะทำไว้รับรองพระสงฆ์ นะบรรยากาศนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับอ่าเราเดินมาท้ายเสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมี ระเบียงนั่งนะฮะมานั่งหนึ่งตัวสองเมตรห้าสิบแล้วก็มีระเบียงตรงนี้ก็ระเบียงหลังนะฮะแล้วก็สามารถขึ้นลิฟต์มาตรงนี้ได้นะฮะมีลิฟต์ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ลิฟต์ อ่าลิฟต์สำหรับพระสงฆ์ที่ขึ้นและเกิดเกิดยากลำบากในการเดินขึ้นนะทั้งช่วงด้านหน้าก็ ใช้บริการด้านหลังได้นะครับนี่ฝ้าหลุมนะฮะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินลัดเลาะ ห้องบางห้องนี้ไม่สามารถเข้าได้นะเพราะความเหมาะสมนี่ผมกิติไม่เข้านะส่วนห้องน้ำเมื่อกี้เราดูข้างล่างสี่ห้องนี่ข้างชั้นบนนี้สี่ห้องนะ ไว้สำหรับ พระสงฆ์นะฮะชั้นล่างก็อาจจะมี ญาติโยม หรือว่า ที่มากราบไหว้นะฮะตั้งพระพุทธรูปหรือว่ากราบไหว้พระอาจารย์ก็ใช้บริการชั้นล่างได้เพื่อความเหมาะสมชั้นบนนี้ก็ไหว้พระสงฆ์และการสี่ห้องนะโอเคนะ สี่ห้องสุขภัณฑ์อะไรก็พร้อมเสร็จสรรพนะปูกระเบื้องกำลังปูกระเบื้องใกล้จะเคียงแล้วใกล้เคียงใกล้กลับแล้วท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะในห้องมีอะไรบ้างครับมีโถส้วมมีอ่างล้างมือนะฮะมีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีพัดลมดูดดูดอากาศแล้วก็มีติดตั้งไฟระบบไฟไว้นะครับก็ปูกระเบื้องจาก พัดลมดูดอากาศก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบประมาณนี้ครับท่านผู้ชมไม่ถึงสองเมตรนะไม่ถึงนะ เอาอยู่ที่ความต้องการด้วยอันนี้อย่าว่ากันอ่ะเดี๋ยวลองลองปิดประตูห้องน้ำสักห้องหนึ่งซึ่งทำเหมือนกันหมดนะอ่าเป็นประตูบานลูกบิดนะครับผมปิดแค่นี้นะท่านผู้ชมนี่ลักษณะของบานประตูความสูงก็ประมาณสองเมตรกว่าๆนิดๆนะท่านผู้ชมระบบปลั๊กไฟก็มาเปิดตรงนี้เลยอยู่ซ้ายขวานะครับนี่ก็เป็นกุ กุฏิพระสงฆ์อันนี้ของพระอาจารย์โอ้นี่บอกหมดเลยนะอ่าพระอาจารย์พระลูกวัดอีกสองนะฮะเป็นสามสามห้องนะฮะสามห้องบรรยากาศก็อย่างที่เห็นท่านผู้ชมส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องใหญ่ตรงกลางห้องโถงใหญ่ที่วางพระพุทธรูปนะครับมีรูปปั้นเหมือนด้วยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ เป็นไงฮะท่านผู้ชมนะฮะสวยไหมครับ อ่ามูลนิธิบารมีสามสิบทัศ อ่าโคคาวจร อยู่ตำบลวังคล้านะครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับโอ้โหสุพรรณบุรีนี่แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ รอบห้องจริงๆแล้วเวลาปฏิบัติธรรมพระก็จะนี่นี่ฮะสามารถดันมูลี่นะฮะนี่ออกได้ทุกมุมทุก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 มุมเลยดันออกหมดเลยก็จะมันเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ก็กราบไหว้พระพุทธรูปนะครับมี สมเด็จองค์ประถมแล้วก็มีรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อวิชาด้วยนะครับและแต่เพื่อนๆหรือว่าญาติโยมที่มีจิตศรัทธานะครับก็นี่อย่างที่เห็นนะนี่ห้องโถงกว้างขวางเย็นลื่นรื่นเลยนะมีไฟโชว์ด้วยนี่ไม่ได้เปิดนะ ไฟโชว์พัดลมโชว์นะใช่ไหมอ่าไม่ใช่พัดลมโชว์เป็นไฟโชว์นะฮะรอบเลยนะครับมีทั้งหมดสามพวงระยะนะฮะนี่ฮะมีการห้อยโอเคนะพอประมาณนะครับผมไม่อยากบรรยายอะไรมากมายนะครับก็ ถือว่าสวยงามครับ ใครสนใจอยากทำแบบนี้หรือว่า ญาติโยมหรือว่าพระสงฆ์หรือว่าวัด หรือว่าสำนักสงฆ์หรือว่ามูลนิธินะครับต้องการจะจัดสร้างแบบนี้ก็ ก็ลองโทรหาพเยาดูนะครับฝีมือนี้หาตัวจับยากนะครับผมก็บรรยายไปด้วยพูดไปด้วยและสรุปไปด้วยเนาะโอเคนะครับก็ถือว่า พื้นที่สามร้อยสี่ตารางเมตรของศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าศาลาพัฒนาจิตหลังนี้ก็ถือว่า ใหญ่นะครับใหญ่ความสูงสองเมตรห้าสิบเสานี่เส้นผ่าศูนย์กลางเริ่มต้นตั้งแต่สิบสองนิ้วถึงสิบห้านิ้วนะครับ ไม้ที่ใช้เป็นเสาก็ เป็นไม้สักด้วยบางส่วนแล้วก็ไม้แดงด้วยมีไม้เต็งบ้างบางส่วนนะครับเอาผสมผสานไม้เนื้อแข็ง นะครับซุ้มบันไดก็ใหญ่นะครับตัวเรือนก็ถือว่าเยอะเสามีทั้งหมดนะไม่ได้ใบหวยนะ <laughs> หกสิบสองเสาซุ้มค้ำข้างหน้าสองเสาซุ้มบันไดสี่นะฮะตัวเรือนห้าสิบหกนี่ห้าสิบหกเสานะห้องหนึ่งทั้งหมดมีทั้งหมดห้าห้องนะฮะ มีทั้งหมดห้าห้องเนาะแล้วก็ห้องน้ำนี่มีทั้งหมดแปดห้องนะฮะข้างล่างสี่ข้างบนตัวเรือนสี่นะครับแล้วก็ ระเบียงหน้าตัวเชื่อมอีกสองนะส่วนลิฟต์นี่ไม่เกี่ยวเนาะซุ้มบันไดด้วยอ่าซุ้มบันไดนี่เกี่ยว <laughs> ลิฟต์นี่ทางวัดเอ้ทางอ่ามูลนิธิทำนะครับโอเคนะพอประมาณนะเบอร์โทรศัพท์ดูใต้คลิปนะฮะหากมีใครสนใจญาติโยมสนใจหรือว่าพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็น สำนักสงฆ์ไม่ว่าเป็นมูลนิธิอย่างที่นี่นะมูลนิธิเนาะอ่าเดี๋ยวไม่นานก็คงเป็นสำนักสงฆ์แล้วอาจจะเป็นวัดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวกิติมาอัปเดตให้ดูก็แล้วกันนะครับผิดพลาดประการใดกิติขอโทษด้วยนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนิดๆหน่อยๆนะมีอะไรก็โทรหาพะเยามีอะไรก็โทรไปสอบถามน้องส้มมีอะไรสอบถามไปทางพี่นุ้ยได้วันนี้กิติต้องลาก่อนกดติดตามด้วยนะครับโอ้โหสวยจริงๆนะฮะศาลาทรงไทยแบบประยุกต์ นะศาลาปฏิบัติธรรมวันนี้กิติไปก่อนนะครับสวัสดีครับ